ครับต่อไปเป็น อี พี ที่สิบนะครับในเรื่องของพื้นที่ปริมาตรนะครับในการหาคำตอบนั้นก็ไม่ได้ยากมากหรอกส่วนมากจะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมพื้นที่สามเหลี่ยมในการหาพื้นที่ปริมาตรนั้นมันก็เป็นพื้นฐานของเราอยู่แล้วนะครับมาดูข้อที่หนึ่งกันนะครับข้อที่หนึ่งนะครับเขาถามว่ากระดานรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างสิบสองนิ้ว ยาวสิบหกนิ้วนะครับต้องการตอกตะปูที่มุมและขอบโดยรอบนะครับให้ตะปูห่างเท่าๆกัน จะต้องใช้ตะปูอย่างน้อยที่สุดกี่ตัว นะครับจะต้องใช้ตะปูอย่างน้อยที่สุดกี่ตัวนะครับ เวลาเราหานะครับถ้าเราคิดไม่ออกก็วาดภาพขึ้นมามันต้องต่อตะปูไงฮะ เนี่ยฮะต่อตะปูอย่างเงี้ยระยะห่างเท่ากันจะต้องใช้ตะปูอย่างน้อยที่สุดกี่ตัว นะครับจะต้องใช้ตะปูอย่างน้อยที่สุดกี่ตัวเขาให้มากว้างเท่าไหร่ กว้างสิบสอง นะครับยาวสิบหก นะครับไม่ต้องสนใจรูปภาพนะฮะ ว่ามันจะเป็นผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับกว้างสิบสองยาวสิบหก นะครับต้องการต่อตะปูที่มุมและขอบโดยรอบให้ตะปูห่างเท่าๆกัน เวลาเราหานะครับเวลาเราหาเขาอยากรู้ว่าต่อตะปูอย่างน้อยที่สุดกี่ตัวให้เราหาหอรม นะครับให้เราหาหอรมนะครับของสิบสองกับสิบหกหอรมสิบสองของของสิบสองกับสิบหกคืออะไร นะครับก็ลองแทนค่าดู นะครับ หอรมของสิบสองกับสิบหก เอาจำนวนเฉพาะมาหานะครับอย่างตัวเนี้ย สองหารสิบหกแต่พี่ขอจับเป็นเลขสี่เลย นะครับเพราะยังไงมันต้องไปหารสองอีกสี่ สี่แล้วก็สามนะครับสี่ สี่ สิบหก สี่ สาม สิบสอง หอรมของเราได้เท่ากับสี่ นะครับหอรมของเราจึงได้เท่ากับสี่อ่ะคิดไว้ในใจนะครับหอรมคือสี่นะครับต่อไปเราจะไปหาว่าต้องใช้ตะปูอย่างน้อยที่สุดกี่ตัว นะครับตะปูที่ใช้ นะครับจะเท่ากับเส้นรอบรูป นะครับ เส้นรอบรูปหารด้วยหอรม หอรมของเราเมื่อกี้คือสี่ นะครับเส้นรอบรูปคือเท่าไหร่ฮะ เส้นรอบรูปคือ สองกว้างบวกสองยาวนะครับสองกว้างคือเท่าไหร่ เนี่ยสิบหก นะครับสิบหกคูณสองเป็นสามสิบสอง บวกกับสองยาว นะครับบวกกับสองยาว สองยาว สองคูณกับอะไรสองคูณกับ สิบสองนะครับอ่ะ พี่พูดผิดนะครับจะเอาสองกว้างหรือสองยาวก็ได้นะครับสิบหกเป็นยาวสิบสองเป็นกว้าง นะครับเอาคูณเข้าอยู่แล้วนะครับสิบสองคูณ สองเป็นยี่สิบสี่ นะครับบวกกันแล้วหารด้วยสี่ก็จะได้คำตอบของตะปูออกมาอย่างข้อนี้นะครับ อ่ะ เอามาตรงนี้ต่อนะครับสามสิบสองบวกกับยี่สิบสี่ นะครับสามสิบสองบวกกับยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่ครับได้ห้าสิบหก ห้าสิบหกหารสี่เท่ากับเท่าไหร่นั่นคือคำตอบ ห้าสิบหกหารด้วยสี่เท่ากับสิบหก นะครับเท่ากับสิบหกข้อนี้นะครับจะต้องใช้ตะปูอย่างน้อยที่สุดสิบหกตัว ข้อนี้ตอบข้อคอควาย นะครับอ่ะไม่ใช่ หารผิดหรือเปล่าเนี่ย ได้เท่ากับสิบสี่นะครับได้เท่ากับสิบสี่ขออภัยนะครับได้เท่ากับสิบสี่ไม่ใช่สิบหกนะครับได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่คูณสี่เป็นห้าสิบหกนะครับขออภัย นะครับตอบข้อขอไข่นะครับตอบข้อขอไข่ นะครับหาเลขผิดไปนิดนึงไม่เป็นไร นะครับตอบสิบสี่ขอไข่ นะครับต่อไปข้อที่สองนะครับข้อที่สอง ผู้ต้องหาคดีปล้นชิงทรัพย์เป็นชายสูงหกฟุต หกฟุตนะครับสี่นิ้วมีนิ้วด้วยนะครับผมสีดำผิวขาวไอ้ผมสีดำผิวขาวเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะครับแสดงว่าชายคนดังกล่าวมีความสูงประมาณกี่เซนติเมตร นะครับ มีความสูงประมาณกี่เซนติเมตรวิธีการหาครับคือเราต้องรู้ก่อนว่าหนึ่งฟุตเท่ากับกี่เซนนะครับโดยประมาณนะครับหนึ่งฟุต ใช้คำว่าโดยประมาณนะครับหนึ่งฟุตเท่ากับสามสิบโดยประมาณสามสิบเซน นะครับหนึ่งนิ้ว นะครับเท่ากับ เท่าไหร่ สองจุดห้าสี่ หรือหนึ่งนิ้วเท่ากับ สองจุดห้า โดยประมาณ สองจุดห้า เซนนะครับเราก็เอาสามสิบไปคูณกับอะไรคูณกับหก หกคูณสามสิบได้เท่าไหร่ฮะ หกคูณสามสิบบวกกับอ่าสี่ คูณกับยี่สิบห้า นะครับหกคูณสามสิบกับสี่คูณ สองจุดห้า อ่า สองจุดห้า นะครับ หกคูณสามสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบวกกับสี่คูณ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า นะ นะครับเป็นสิบเป็นเท่าไหร่ฮะหนึ่งร้อยแปดสิบบวกสิบเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะครับข้อนี้ตอบข้อขอไข่จริงๆอ่ะหนึ่งฟุตมันเท่ากับ สาม จุด สามสิบจุดสี่แปด อะไรก็ว่าไป นะครับแต่เราเอาโดยประมาณก็แล้วกันจะได้คำตอบที่ตรงเลยนะครับก็คือเก้าสิบเซนติเมตร นะครับต่อไปข้อที่สามนะครับข้อที่สาม สนามโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับปลูกต้นไม้ห่างกันต้นละหนึ่งร้อยเมตร นะครับอยากทราบว่าระยะทางจากต้นไม้นะครับที่หนึ่งถึงสิบห้าห่างกันเท่าใด นะครับอยากทราบว่าต้นไม้จากต้นที่หนึ่งถึงสิบห้าห่างกันเท่าไหร่ นะครับบางคนเอาสิบห้าไปคูณกับหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ตอบเลยถามว่าได้ไหมได้แต่มันไม่ถูกนะครับวิธีทำ เราลองเขียนแผนภาพขึ้นมาดูนะครับให้ต้นที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้คือต้นที่หนึ่ง นะครับนี่คือต้นที่หนึ่งนะ ต้นที่สองต้นที่สามต้นที่สี่ นะครับมันห่างกันเท่าไหร่ห่างกันร้อย ร้อย ร้อย นะครับ หนึ่งถึงสี่ ห่างกันกี่เมตรครับ สามร้อยเกิดจากอะไรเกิดจากเอาสี่มาลบหนึ่งเท่ากับ สาม สามคูณกับหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยนะครับไม่ใช่เอาสี่ไปคูณหนึ่งร้อยเลยนะนะครับข้อนี้เหมือนกันครับสิบห้า นะครับสิบห้าลบหนึ่งเหลือสิบสี่ นะครับสิบสี่ก็เอาไปคูณเข้ากับหนึ่งร้อยได้เลย นะครับจึงเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งกิโลเมตร นะครับสี่ร้อยเมตร นะครับตอบข้อไหน ข้อกอไก่ครับ ข้อนี้ง่ายๆ นะครับพื้นฐานเลย นะครับต่อไปข้อที่สี่บ้าง อ่าข้อสอบนายสิบจะออกแบบนี้นะครับรถบรรทุกดินบรรทุกได้เที่ยวละสิบห้าลูกบาศก์เมตร ถ้าต้องการถมที่นะครับซึ่งมีความกว้าง สี่สิบเมตรยาวหนึ่งร้อยเมตรให้สูงขึ้นสามสิบเซน อยากทราบว่าจะต้องบรรทุกดินมาถมที่ดังกล่าวกี่เที่ยว นะครับวิธีทำ หาจำนวนเที่ยวหาเที่ยว ว่าต้องถมกี่เที่ยวนะครับ พื้นที่ พื้นที่ต้องการที่จะถมอ่ะพื้นที่ถมนะครับหรือปริมาตรที่จะถม นะครับปริมาตรพื้นที่ที่จะถมนะครับเขียนใหม่ ใช้คำว่าปริมาตรดีกว่าปริมาตรที่จะถม ปริมาตรพื้นที่ ที่จะถม หารด้วย นะครับ ปริมาตรของรถบรรทุกคือเขาบอกมาอยู่แล้วปริมาตรของรถบรรทุกคือเท่าไหร่ สิบห้าลูกบาศก์เมตรนะครับปริมาตรของรถบรรทุก นะครับคือสิบห้าลูกบาศก์เมตรนะครับปริมาตรของพื้นที่จะถมคือ แทนค่าเลย กว้างคูณยาวคูณสูงกว้างเท่าไหร่ กว้างสี่สิบเมตรยาวเท่าไหร่ยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับกว้างสี่สิบยาวหนึ่งร้อยก็แทนค่าลงไปเลย นะครับสูงเท่าไหร่สูงสามสิบเซนติเมตรสามสิบเซนติเมตรเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนหน่วยจากสามสิบเซนให้เป็นเมตรก็คือเอาสามสิบไปหารหนึ่งร้อยเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ ศูนย์จุดสาม เมตร นะครับจึงคูณ ศูนย์จุดสาม เมตรหารด้วยสิบห้า นะครับสี่สิบคูณหนึ่งร้อยคูณ ศูนย์จุดสาม หารด้วยสิบห้า ได้กี่เที่ยว นะครับก็ลองคูณดูนะครับข้อนี้ได้แปดสิบเที่ยว นะครับได้แปดสิบเที่ยวตอบข้อขอไข่ นะครับตอบข้อขอไข่ ต่อไปบ้างนะครับข้อนี้ไม่ได้ยากมากนะครับพื้นที่ที่จะถม นะครับหารด้วยพื้นที่ของรถนะครับได้เท่าไหร่นั่นคือจำนวนเที่ยว นะครับต่อไปข้อที่ห้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนึ่งนะครับมีด้านยาวเป็นห้าเท่าของด้านกว้าง นะครับมีด้านยาวเป็นห้าเท่าของด้านกว้าง นะครับโดยมีด้านกว้างยาว x หน่วย อยากทราบว่าผลบวกของด้านทั้งสี่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นเท่าใด นะครับผลบวกของด้านทั้งสี่ก็คือเส้นรอบรูปนั่นเองเวลาเราหาถ้าคิดไม่ออกให้วาดภาพขึ้นมาก่อนเขาบอกว่า นะครับด้านยาวเป็นห้าเท่าของด้านกว้างโดย นะครับด้านกว้างยาวเท่าไหร่ยาว x ด้านกว้างยาว x ก็แทนค่าลงไป ห้าเท่ายาวเป็นห้าเท่าก็คือ ห้าเอ็กซ์ นะครับก็คือ ห้าเอ็กซ์ เขาอยากรู้ว่าผลบวกของด้านทั้งสี่ก็คือเส้นรอบรูปนั่นแหละ นะครับเป็นเท่าใด นะครับตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ ห้าเอ็กซ์ ตรงนี้ก็เป็น x บวกกันเป็นเท่าไหร่ฮะ ห้าเอ็กซ์ บวก ห้าเอ็กซ์ บวก x บวก x ก็จะได้คำตอบออกมา ห้าเอ็กซ์ บวก ห้าเอ็กซ์ บวก x บวก x ห้าเอ็กซ์ บวก ห้าเอ็กซ์ เป็นสิบ นะครับ x บวก x เป็นสองนะครับสิบบวกกับสองเป็น สิบสองเอ็กซ์ นะครับข้อนี้ตอบ สิบสองเอ็กซ์ นะครับข้อคอควาย นะครับข้อคอควาย นะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับต่อไปข้อที่หก โรงอาหารแห่งหนึ่ง กว้างหนึ่งร้อยหกสิบเมตรยาว นะครับสองร้อยเจ็ดสิบห้าเมตร ถ้าใช้กระเบื้องขนาดกว้างสี่สิบเซน ยาวสี่สิบเซน ปูพื้นห้องจะต้องใช้กระเบื้องปูทั้งหมดกี่แผ่น นะครับวิธีหาเหมือนกันกับไอ้รถบรรทุกดินเลยนะครับก็ จำนวนแผ่นของกระเบื้องจำนวน แผ่นกระเบื้อง นะครับเท่ากับ พื้นที่ที่จะปูนะครับพื้นที่ ที่จะปู หารด้วยพื้นที่ของกระเบื้อง อ่า หารด้วยพื้นที่ของกระเบื้องพื้นที่ที่จะปูนะครับคือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบ คูณกับสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับพื้นที่ปูคือหนึ่งร้อยหกสิบนะครับคูณด้วยสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วพื้นที่กระเบื้องอ่ะคือเท่าไหร่คือสี่สิบเซนนะครับสี่สิบเซน นะครับเราเปลี่ยนหน่วยใหม่นะครับก็เป็น ศูนย์จุดสี่ เปลี่ยนเป็นเมตรนะครับเป็น ศูนย์จุดสี่ เมตรตอนนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ เมตรนะครับเปลี่ยนหน่วย นะครับตัวนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสี่ นะครับเราก็หาออกมานะครับหนึ่งร้อยหกสิบคูณสองร้อยเจ็ดสิบห้าหารด้วย ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสี่ นะครับคำตอบที่ได้นะครับ คำตอบที่ได้จะเท่ากับ สองแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน แผ่น นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แผ่น นะครับข้อนี้ตอบข้อกอไก่ นะครับข้อนี้ตอบข้อกอไก่ นะครับ ต้องแม่นนะครับตัวเลขต้องแม่นนะครับไปข้อที่เจ็ด ถ้าพื้นที่แรงเงาเท่ากับหกสิบห้าฟุต พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส A มีพื้นที่กี่ตารางฟุตเขาต้องการอยากรู้ว่าไอ้ตรง A เนี่ย นะครับมีพื้นที่เท่าไหร่ นะครับมีพื้นที่เท่าไหร่ นะครับที่เขาให้มานะครับก็คือห้าจากนี่ถึงนี่ คือห้านะครับจากนี่ถึงนี่คือห้าแต่ตรงเนี้ยตรง A เนี่ยเราไม่รู้นะครับส่วนของ A เนี่ย นะครับส่วนของ A ตรงเนี้ย คือเราไม่รู้นะครับส่วนของ A ตรงนี้คือเราไม่รู้เขาไม่ได้บอกมานะครับถ้าเขาไม่ได้บอกมาเราก็แทนค่าให้เป็น x เป็น y เป็น z ก็ได้ได้หมดเลย นะครับ พี่แทนค่าตรงนี้เป็น x ก็แล้วกัน นะครับ เป็น x นะครับพื้นที่แรงเงาเท่ากับหกสิบห้าฟุตนะครับพื้นที่แรงเงาเท่ากับหกสิบห้าฟุตแล้ว เขาถามว่าจัตุรัส A ก็คือตรงนี้ จะเท่ากับเท่าไหร่ นะครับพื้นที่ตรง A เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่วิธีทำ นะครับวิธีทำ ก็พื้นที่แรงเงา นะครับเท่ากับพื้นที่ทั้งหมด ลบด้วยพื้นที่ A นะครับพื้นที่แรงเงานะครับ เท่ากับพื้นที่ทั้งหมด นะครับพื้นที่ทั้งหมด ลบด้วยพื้นที่ A พื้นที่แรงเงาเขาให้มาคือเท่าไหร่หกสิบห้า พื้นที่ทั้งหมดก็คือมันมี x อ่ะเราแทน x ก็เป็น ห้า เอ็กซ์ นะครับ ห้า เอ็กซ์ คูณ ห้า เอ็กซ์ ได้เท่าไหร่ฮะ ห้า เอ็กซ์ คูณกับ ห้า เอ็กซ์ ได้ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ นะครับเอาไม่ใช่ไม่ใช่นะครับมันต้องเป็น พูดผิดนะครับเป็น x บวกห้า ยกกำลังสอง นะครับลบกับ พื้นที่ A ก็คือ x ยกกำลังสองก็คือ x คูณ x นะครับก็หามา x ยกกำลังสอง x บวกห้ายกกำลังสองคือ x กำลังสองบวก สิบ x บวกยี่สิบห้า ลบ x กำลังสอง นะครับตรงนี้คือหกสิบห้า นะครับสังเกตครับตรงนี้มันตัดกันได้ไหม x กำลังสองกับลบ x กำลังสองตัดกันได้ นะครับจึงเหลือ นะครับขอเขียนตรงนี้ก็แล้วกันจึงเหลือหกสิบห้านะครับเท่ากับ สิบ x บวกยี่สิบห้า x จึงเท่ากับเท่าไหร่ฮะ x จึงเท่าเท่ากับ หกสิบห้าลบยี่สิบห้าเหลือ สี่สิบ สี่สิบหารด้วยสิบเหลือ เหลือเท่าไหร่สี่สิบหารด้วยสิบเหลือสี่นะครับอันนี้สี่สิบหารด้วยสิบเท่ากับสี่ ตอบเลยได้ไหมไม่ได้ฮะยังไม่มีคำตอบตอนนี้เรารู้แล้วว่า x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ สี่ นะครับ x เท่ากับสี่เขาต้องการอยากรู้ว่าพื้นที่ของ a เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ก็เอาสี่คูณสี่ สี่คูณสี่เป็นเท่าไหร่ฮะสี่คูณสี่เท่ากับสิบหกนะครับตรงนี้คือสี่คูณสี่ สี่คูณสี่เท่ากับสิบหกตารางฟุตข้อนี้ตอบข้อขอไข่ครับ นะฮะก็ไม่ได้ยากอีกแหละ นะครับฝึกทำบ่อยๆแล้วมันจะคล่องขึ้นนะครับข้อที่แปดครับ เส้นรอบรูปของผืนผ้าเท่ากับหกสิบห้าฟุต นะครับเส้นรอบรูปของผืนผ้าเท่ากับหกสิบห้าฟุต ถ้าด้านยาวยาวกว่าสองเท่าของด้านกว้างอยู่สี่ฟุต นะครับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีเท่าใด นะครับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีเท่าใด นะครับวิธีทำครับวาดภาพเหมือนกัน เขาบอกมาแล้วว่าเส้นรอบรูป นะครับของสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือหกสิบห้า นะครับ แล้วเขาบอกอะไรมาอีกถ้าด้านยาวยาวกว่าสองเท่าของด้านกว้างอยู่สี่ฟุตพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีเท่าใด นะครับด้านกว้าง เราไม่รู้ด้านยาวเราไม่รู้แต่เรากำหนดได้นะครับพี่ให้ด้านกว้างนะครับให้ด้านกว้างเท่ากับ x ก็แล้วกันด้านยาว นะครับด้านยาวเขาบอกว่าด้านยาวยาวกว่าสองเท่าของด้านกว้างอยู่สี่ฟุตก็นั่นก็คือ สอง เอ็กซ์ บวก สี่ นะครับนั่นก็คือ สอง เอ็กซ์ บวก สี่ อันนี้คือด้านยาวนะครับด้านยาว นะครับ ต่อไป นะครับเขาบอกอะไรมาอีกเขาบอกว่าเส้นรอบรูปเท่ากับหกสิบห้าฟุต นะครับเส้นรอบรูปเท่ากับหกสิบห้าฟุตแสดงว่าอะไร ก็เอาสองไปคูณเข้านะครับเส้นรอบรูปเท่ากับเส้นรอบรูป เท่ากับสองกว้าง บวกสองยาว นะครับสองกว้างกว้างเท่าไหร่กว้าง x ยาวเท่าไหร่ยาว สอง เอ็กซ์ บวกสี่ นะครับตัวนี้ยังเป็น สอง เอ็กซ์ บวกกับ อันนี้ก็คูณเข้าคูณเข้าเป็น สี่ เอ็กซ์ บวกแปด นะครับบวกกันได้เท่าไหร่ฮะ บวกกันได้ หก เอ็กซ์ บวกแปดตัวนี้คือหกสิบห้านะเส้นรอบรูปคือหกสิบห้าเราก็แทนลงไปหกสิบห้า หกสิบห้า นะครับอันนี้ก็หกสิบห้า x จึงเท่ากับเท่าไหร่ฮะหกสิบห้าลบแปดเหลือเท่าไหร่ หกสิบห้าลบแปดเหลือ ห้าสิบเจ็ด นะครับห้าสิบเจ็ดหารด้วยหก นะครับห้าสิบเจ็ดหารด้วยหกเท่ากับ เก้าสิบห้า อ่ะ เก้าจุดห้า นะครับเท่ากับ เก้าจุดห้า นะครับเท่ากับ เก้าจุดห้า x เรารู้แล้วว่าเท่ากับ เก้าจุดห้า นะครับต่อไปเราแทนค่าเลย x คือ เก้าจุดห้า ตรงนี้นะฮะคือ เก้าจุดห้า แล้วด้านยาวอ่ะก็สองเท่าก็ สอง เอ็กซ์ สองคูณ เก้าจุดห้า บวกสี่เป็นเท่าไหร่ฮะ สองคูณ เก้าจุดห้า บวกสี่เป็น ยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้ ยาวเท่ากับ ยี่สิบสาม กว้างเท่ากับ เก้าจุดห้า นะครับยาว ยี่สิบสาม กว้าง เก้าจุดห้า เราก็นำมาบวกกันเอานำมาคูณกันพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ใช้คำว่าพอทอก็แล้วกันของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาว นะครับเท่ากับ ยี่สิบสาม คูณกับ เก้าจุดห้า ยี่สิบสาม คูณ เก้าจุดห้า ได้เท่าไหร่ฮะ ยี่สิบสาม คูณกับ เก้าจุดห้า ได้ สองร้อยสิบแปดจุดห้า ข้อนี้ตอบข้ององู นะครับข้อนี้ตอบข้ององู นะครับ ก็พยายามฝึกทำบ่อยๆอาจจะดูลึกลับหน่อยแต่มันไม่ได้ยากหรอกหาหาไปเดี๋ยวก็เจอเองนะครับคำตอบไม่ยากเลยนะครับต่อไปข้อที่เก้าบ้างนะครับ มุมภายในของรูปเจ็ดเหลี่ยมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับมุมภายในของรูปเจ็ดเหลี่ยมอ่าของรูปเจ็ดเหลี่ยมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับวิธีการทำมีสูตรให้นะครับมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะครับมุมภายใน ของรูปหลายเหลี่ยม มันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบคูณ n ลบสอง นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบคูณ n ลบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบคูณ n ลบสองนะครับก็แทนค่าไป n คือจำนวนเหลี่ยม นะครับแทนค่าไปเลยหนึ่งร้อยแปดสิบ n คือเจ็ดลบสองนะครับเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบ เจ็ดลบสองเหลือห้า หนึ่งร้อยแปดสิบคูณห้าได้เท่าไหร่ฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบคูณห้าได้เก้าร้อย นะครับข้อนี้ตอบ ข้อคอควายเก้าร้อยองศา นะครับเก้าร้อยองศา นะครับต่อไปข้อที่สิบบ้าง นะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส มีด้านยาวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยากทราบว่าพื้นที่จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เหมือนกับเรื่องร้อยละเปอร์เซ็นต์ที่เราผ่านมาเลยวิธีทำฮะ ทำเดิมก่อน นะครับแล้วก็ทำใหม่ นะครับว่าเป็นสองฝั่งอันนี้คือเดิมนะครับ อันนี้คือใหม่ นะครับเดิมคือเท่าไหร่ นะครับเดิมพี่ให้ตรงนี้เป็นสิบอันนี้เป็นสิบนะครับพื้นที่ของ สี่เหลี่ยมเดิมนะครับใช้คำว่าพอทอของสี่เหลี่ยมเท่ากับ กว้างคูณยาวหรือด้านคูณด้านก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็นจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านแหละเข้าใจว่ากว้างคูณยาวก็เหมือนกัน นะครับเหมือนกันนะครับสิบคูณสิบก็เป็นหนึ่งร้อย นะครับหนึ่งร้อย นะครับเดิมคือหนึ่งร้อยใหม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบคือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบคือสอง นะครับสองก็นำไปบวกเข้ากับสิบเป็นสิบสองแสดงว่าด้านกว้างด้านยาวของตรงนี้คือสิบสอง สิบสองคูณสิบสองพื้นที่ใหม่ นะครับด้านคูณด้านกว้างคูณยาวได้หมดนะนะครับอันเดียวกัน นะครับแต่ด้านคูณด้านก็คือมันเท่ากันนั่นเอง นะครับ สิบสองคูณสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ เดิมหนึ่งร้อยใหม่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับนำมาลบกันนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลบหนึ่งร้อยตอบเท่าไหร่ฮะสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตอบสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันเนี้ย ผ่านมาในเรื่องของ ร้อยละเปอร์เซ็นต์มาแล้วนะครับโอเคนะครับข้อนี้ตอบขอไข่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปข้อที่สิบเอ็ดบ้าง อ่า สิบเอ็ดนะครับจากรูปดังกล่าวเส้นทะแยงมุมกอไก่คอควายมีความยาวเท่าใด นะครับเส้นทะแยงมุมกอไก่คอควาย มีความยาวเท่าใด นะครับกอไก่มาหาขอไข่เนี่ย นะครับ กอไก่มาหาขอไข่เนี่ย สี่เซนขอไข่มาหาคอควายเนี่ย สามเซน นะครับแต่เขาอยากรู้ว่ากอไก่มาหาคอควายเนี่ยเท่าไหร่ ตรงเนี้ยเส้นเนี้ย คือเท่าไหร่วิธีการหาครับใช้พีทาโกรัส นะครับก็คือ c ยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นะครับพีทาโกรัส นะครับ a คืออะไร a จะเป็นสี่หรือเป็นสามก็ได้ นะครับแต่ต้องอ่าถ้า a เป็นสี่ b ก็ต้องเป็นสาม นะครับ a เป็นสี่ b ก็ต้องเป็นสาม c ก็คือกคนั่นเองนะครับ c ก็คือกค ตรงนี้คือ c นะครับตรงนี้คือ c นะครับอ่ะวิธีการหา c กำลังสองเท่ากับ a กำลัง a คือ นะครับ a ก็คือสี่ยกกำลังสอง นะครับ b ก็คือสามยกกำลังสอง นะครับ หามาอีกนะครับ c ยกกำลังสอง เท่ากับสี่ยกกำลังสองเป็นสิบหก สิบหกบวกกับสามยกกำลังสองคือเก้าเท่ากับยี่สิบห้า c ยกกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้าถ้า c เดียวอ่ะ c เดียวก็เท่ากับห้าเพราะห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้า c เดียวจึงเท่ากับห้านะครับก็ดูซิว่ากคเท่ากับห้าตอบข้อไหนฮะตอบข้อขอไข่ ห้าเซนติเมตรนะครับห้าเซนติเมตรนะครับ ต่อไปข้อที่สิบสอง จากรูปดังกล่าว พื้นที่แรงเงามีค่าเท่าใด นะครับจากรูปดังกล่าวพื้นที่แรงเงามีค่าเท่าไหร่ นะครับสังเกตนะครับพื้นที่แรงเงาที่เขาให้มา คือตรงเนี้ย นะครับกับตรงเนี้ย นะครับ อย่าไปคิดเยอะครับ อย่าไปคิดเยอะคือพื้นที่แรงเงานะครับเขาให้ x กับ y มาแล้วช้อยนะครับเขาให้เป็นกอไก่ x คูณ y หารสองนะครับพื้นที่นะครับของสี่เหลี่ยมคืออะไรพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคือกว้างคูณยาว นะครับกว้างคูณยาวอันไหนที่มันมี x กับ y คูณกันก็ตอบได้เลย นะครับข้อนี้ตอบข้อกอไก่หรือถ้าเราสังเกตให้ดีๆนะครับถ้าเราสังเกตให้ดีพื้นที่ตรงนี้ นะครับกับพื้นที่ตรงนี้ เรานำมารวมกันได้นะครับเป็นพื้นที่ใหม่เลย นะครับเพราะตรงนี้ นะครับพื้นที่ตรงนี้มันเท่ากับตรงนี้เลย นะครับหรือก็เป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมนั่นเองเป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมถ้าเราแรงเงาหมด นะครับแรงเงาหมดเลย ก็เป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมก็คือ x คูณ y หารสอง นะครับก็สามารถตอบข้อกอไก่ได้เลย ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ครับ x คูณ y หารสองตารางหน่วย นะครับสำหรับเรื่องพื้นที่ นะครับ ก็สิบสองข้อนะครับเรื่องพื้นที่นะครับพยายามจำโจทย์หรือจำสูตรให้ได้นะครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็กว้างคูณยาว นะครับจำให้ได้ถ้าเป็นปริมาตรนะครับพื้นที่เนี่ยจะเป็นกว้างคูณยาวมีหน่วยเป็นตารางตารางนะครับอันนี้คือพื้นที่แต่ถ้าเป็นปริมาตรนะครับก็มีกว้างคูณยาวแล้วก็ต้องมีสูงอีกด้วยนะครับกว้างคูณยาวคูณสูงเป็นปริมาตร นะครับมีหน่วยเป็นลูกบาศก์ นะครับมีหน่วยเป็นลูกบาศก์ นะครับก็จำให้มันได้ก็แล้วกันนะครับก็หมดแล้วฮะสำหรับพื้นที่ปริมาตรนะครับต่อไปก็ อี พี ที่สิบเอ็ดพบกันใน อี พี ถัดไปครับ